กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับจากนครศรีธรรมราชนะครับเราอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีนะครับกับศึกมวยช่องแปดครับศึกมวยในถิ่นเมืองคอนนะครับมาถึงคู่เอกมวยสามยกกันแล้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับเรียกได้ว่าเป็นแชมป์ชนแชมป์เลยนะครับมุมน้ำเงินครับจากประเทศอูกันดา Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Uganda, Awad Kasimba. Awad Kasimba from Uganda. ชอบศิลปะการต่อสู้หลากหลายแขนงนะครับคิก boxing และนี่คือมวยไทยของเขาในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาดูมุมแดงจากประเทศไทยต้องบอกครับว่าโอ้โหกระดูกเขานี่ ขัดมันจริงๆนะครับแล้ววันนี้ชกเอาใจชาวนครศรีธรรมราชครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand ฉมวกทองพรัญชัย ฉมวกทองพรัญชัย from นครศรีธรรมราช Thailand เข่าเหนียวแน่นหนึบแน่นอนครับส่วนผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการบุญศักดิ์ตุ้นสุวรรณครับ
มาถึงคู่เอกในรูปแบบสามยกกันบ้างนะครับ เชื่อว่าแฟนๆชาวนครศรีธรรมราชก็ตั้งหน้าตั้งตารอคู่นี้กันอยู่ด้วยนะครับฉมวกทองพรัญชัยครับพบกับอวาดคาซิมบ้าจากอูกันดาครับ โอ้ฉมวกทองนี่ ชื่อนี่มาก่อนตัวนะคุณเอกเป็นนักชกที่มากฝีมือมากประสบการณ์เลยทีเดียวนะครับในวัยสามสิบหกปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร สถิติการชกที่บันทึกไว้นะครับเอาเฉพาะที่บันทึกได้นะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับชนะเจ็ดสิบแปดแพ้สี่สิบเสมอสองครั้งก็เป็นลูกหลานเชื้อสายจากชาวนครศรีธรรมราชนี่แหละครับ
ส่วนผู้ชกของฉมวกทองพรัญชัยนะครับ ผู้ชกของเขามาในมุมน้ำเงินครับรายนี้จากอูกันดา ในสังกัดของ ไฟเนชั่นหัวหินครับยี่สิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ชนะยี่สิบห้าแพ้สิบเอ็ดแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับอาวาดคาซิมบ้า
ไหนคุณเอกเล่าซิฉมวกทองนี่ผ่านใครมาบ้าง
โอ้โหไม่ธรรมดาครับพี่บอมครับ ผ่านทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดมาเพียบเลยครับแชมป์ Rajadamnern ก็เคยเป็นมาละ
ครับ ครับ
แชมป์ลุมพินีก็เคยเป็นมาละ
โอ้โห
กับสิงห์ดำนี่หกครั้ง กับน้องโอสี่ครั้งเพชรบุญชูสามครั้ง
ครับ ครับ
ยอดวิชาหนึ่งครั้งชูเจริญสี่ครั้ง อ่า
เหนือใต้อีสานออกตกนี่ไปมาหมดนะครับ
<laughs> ครับผม
เมืองกรุงนี่ก็ต่อยมาทั้ง Rajadamnern ทั้งลุมพินี เป็นแชมป์มาแล้วหลายสถาบันหลายครั้งเจอกับยอดมวยมา วันนี้จะมาต่อยต่อหน้าแฟนๆนะครับ พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชให้ดูกันนะครับสำหรับฉมวกทองพรัญชัยนะครับ นี่ก็คือ
จอมเก๋าเข่าเหนียวแล้วครับ
ลูกศิษย์โกเดะนะ
อืมลูกศิษย์ของโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับ
ครับ
ก็เพิ่ง จัด birthday ไปเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมาสำหรับโกเดะ
ครับมาดูทางด้านของอาวาคาซิมบ้าครับรายนี้โอ้โหตัวผมนี่ตั้งฉายาให้โดยส่วนตัวครับนี่คืออเดซันยาของอูกันดาครับถ้าใครเป็นแฟนของ เอ็ม เอ็ม เอ ก็น่าจะรู้จักอิสราเอลอเดซันยาครับรายนี้นี่แกฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับรวมถึงลีลาของเขาด้วยเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะสมราคาหรือเปล่าครับ
ขอบพระคุณไปยังนาวาโทพงพล มะเวชะ ผู้บังคับกองพันสารวัตรทหารเรือที่สามด้วยนะครับ ให้การสนับสนุนกรรมการชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการพันจ่าเอก บุญศักดิ์ตุ้นสุวรรณครับโอ้เก๋าแล้วครับฉมวกทองครับ ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ ลูกศิษย์เก่าของนายหัวมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ในการดูแลของโกเดะพรัญชัยแล้วครับ ก็ช่วงที่หายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ครับ
ยังไปช่วยซ้อมช่วยสอนน้องๆช่วยปล้ำอยู่ที่ค่ายพรัญชัยครับสำหรับฉมวกทอง
สำหรับแฟนๆชาวนครศรีธรรมราชนะครับก็อย่าลืมนะครับศึกชิงแชมป์โลกเงินมหาสงกรานต์เมืองคอนนะครับเสาร์ที่หกเมษายนนะครับชิงแชมป์กันทั้งหมดสิบเอ็ดคู่นะครับสนามมวยชั่วคราวภูมิพัฒน์สเตเดียมนะครับตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชนะครับ อ่ะยกแรกครับไปดูกันเลยเดี๋ยวเตรียมชมลูกหมุนของอาวาดคาซิมบ้าครับหมุนแน่ครับแต่ไม่รู้จะหมุนยกไหน
อ่ะเปิดเกมแล้วทั้งคู่ครับเปิดเกมแล้วทั้งคู่ครับว้า
โอ้โห
ยังยังไว้ลายอยู่ครับไม่ว่าจะเรือสังเวียนไปประมาณปีกว่าๆก็ตามครับนี่ครับฉมวกทองครับ ชกทีไรก็ดุทุกไฟครับ มาถึงใส่ได้ก็ใส่เลยครับ ก้านคอมาไม่โดนครับ
โอ้โหตีครับตีแรงจริงๆครับฉมวกทองยังไว้ลายนะครับ ตีหนักตีแรงตีเจ็บอาวาคาซิบ้าต้องรัดไว้แน่นๆ คลุกวงในครับโอ้ยตีถึงหน้ายังยิ้มครับฉมวกทอง
ใกล้ ไม่ต้องห่วงครับรายนี้ชกไปยิ้มไปอยู่แล้วครับฉมวกทองคาซิมบ้าเตะเจาะล่างมาเอาหมัดซ้ายครับ ยังไงครับเสียบเข้าไปครับ แทงคืนครับคาซิมบ้าเจอศอกของฉมวกทอง
โอ้และแกสู้ในซะด้วยนะครับอาวาคาซิบ้า ดูครับก้มหลบหมัดของฉมวกทองเจอศอกครับ ปล้ำมาวงในโอ้โหฉมวกทองก็ตีแรงจริงๆครับวงใน
ประเภทเหนียวแน่นหนึบอยู่แล้วแหละครับวงในของฉมวกทองครับเครื่องหมายการค้าครับอ้าวเจอเจอเจอหมัดของคาซิมบ้ามาครับเออตรงโอ้ยพยายามก้านคอคืนยกสูงเหลือเกิน ในครับเสียไป อ่าแยกมาก่อนครับ
ก้านคอยังไม่เต็มใบนะครับฉมวกทอง
ถ้าชงเข้มกว่านี้นะพี่นะ
เตะไปแล้วสองครั้งเออ เดี๋ยวต้องรอดูอ่ามีงัดมีงัดศอกสู้นะครับอาวาคาซิมบ้า เขี่ยล่างไปครับ อ่ามีโอ้จิ้มลำตัวครับฉมวกทองมานะครับบัดขวา มาแบบเน้นๆ อ่าหนึ่งสองมาครับอาวาดกระโดดเข่าลอย แหม่ต่อยยังไม่โดนครับมีแต่รอยยิ้มจริงๆครับวันนี้ฉมวกทองครับ แหม่กระชากมาครับ
อ่า ก็พยายามขนอาวุธมา โชว์พี่น้องแฟนหมัดมวยนครศรีธรรมราชทั้งคู่ครับ พยายามต่อยหมัดมาครับคาซิมบ้าฉมวกทองพยายามเล็งเล็งอยู่แล้วนี่ครับศอกไปยังติดท่อนแขน ถีบไว้ก่อนครับฉมวกทองถีบไว้อีก คาซิมบ้าขยับเข้ามามัมโอ้ย กระโดดต่อยเลยครับแต่ว่าหลุดไป
โถมเข้าหาทั้งตัวเลยนะครับอาวาคาซิมบ้า ยังเดินลุกไล่เข้าหาครับ เจอแข้งซ้ายไปก่อนเล็งนานก็โดนก่อนครับ เบิร์นแข้งซ้ายไปยังไม่เป็นไรครับแหมฉมวกทองบอกว่าระวังหน่อย ตีเข้าไป ผ่านยกแรกครับ พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชก็ยังคงปักหลักแน่นนะครับอยู่ที่ลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีนะครับเพื่อให้กำลังใจครับสำหรับ ช่องแปดศึกมวยไทยเยือนถิ่นในวันนี้ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาดูภาพช้ากันครับโอ้โหเข่าอัดไปแต่ละทีครับฉมวกทองไม่ได้มาเล่นๆครับ อัดหนักอัดจริงครับเล่นจริงเจ็บจริงฟันศอกยังไม่โดนครับอาบาคาซิบ้านี่ก็โต้ด้วยหมัดแต่ก็โอ้ยังวืดไปวืดมา ลูกนี้ครับก้านคอไป โอ้พยายามรัวหมัดครับแต่ว่าแหมหลงท่ามกลางรอยยิ้มเลยนะครับสำหรับฉมวกทองครับ มีแข้งซ้ายนะครับดีดถึงก้านคอแต่ว่ามันยังไม่เต็มใบเลยครับ มีลูกกระโดดเข่าลอยครับ อ่ะมาดูกันต่อครับยกที่สอง
อ่ะยกที่สองครับ หมัดหนึ่งสองมาเอาหมัดคืนเตะขวานี่ครับกระโดดเตะคืน แข้งขวามาแล้วครับ เน้นๆเต็มๆแข้งของฉมวกทอง คาซิมบ้าขยับเข้าไปครับฉมวกทองถีบไว้ก่อน
วันนี้แกมาเน้นมาแล้วครับหมุนมาแล้วโอ้โห หมุนเป็นลูกข่างแต่ว่ายังไม่โดนครับเจอโอ้โหก้านคอครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ มี spinning back fist ครับหมุนหมัดกลับหลัง โอ้ยกนี้เริ่มปล่อยของโชว์ของแล้วครับอาวาคาซิมบ้า
มีทั้ง spinning back kick spinning back fist ครับลูกคาดไม่ถึงเลยครับ มาหมัดหนึ่ง สอง สามมาครับคาซิมบ้า ยังใช้สายตาหลบหลีกได้ว่องไวนะครับฉมวกทองครับ ในตีปลายเสียบคืน
แต่ไม่ตกใจนะครับฉมวกทองครับเจอลูกแปลกๆของอาวาดคาซิมบ้า โอ้วันนี้แกเน้นจริงๆครับอาวาดครับไม่เล่นครับอาวุธมาแต่ละอย่างได้มาเน้นๆปัดยังไม่โดนครับเจอล็อกคอตีอีกแล้วตีไปฟรีๆเลยครับฉมวกทองลากมาตีได้ไหม โอ้ยรัดแน่นครับยังไม่มีช่องว่าง เดินตลอดครับพยายามลุ้นด้วยหมัด แม่แต่ล็อกทีครับโอ้ยตอนนี้อาวาดคาซิมบ้าพาไปไหนไปด้วยเลยครับสำหรับฉมวกทองครับ
ครับพี่ คาซิมบ้าเดินเข้าไปเอาหมัดซ้ายแทงขวาครับฉมวกทองเสียบคืนเจอแข้งของคาซิมบ้า หมัดขวาหมัดซ้ายครับเสียบไปอ่า พยายามกดดันครับพยายามเดินกดดันเข้าหาฉมวกทองครับจับได้ตีซ้ายเหน็บซ้ายไปครับเข่าของฉมวกทอง ลุยอย่างเดียวครับหมัดหนึ่งสองดักไว้ก่อนวงในเสียบซ้ายโอ้ข้างบนศอกแกฉวัดเฉวียนมาเหลือเกินครับคาซิมบ้า
ดูแล้วอาวุธเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับฉมวกทองครับ หมัดขวามาคาซิมบ้ากอดรัดไว้ตีโอ้โหแต่ว่าไปตีฉมวกทองนี่ไม่ได้ตีกันง่ายๆเลยครับ ป้องกันตัวดีครับ ลูกวงใน
พอไปตีฉมวกทองฉมวกทองก็บอกว่าอย่ามาแย่งอาชีพผมครับศอกดักไว้ก่อน มาต่อยมาครับหนึ่งสองยังไม่โดนนะครับ ชิงจับไว้ตีขวาครับฉมวกทอง มวยใหญ่ๆครับอาวุธหนักๆครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ หมัดยังไม่โดนครับ หนึ่งสอง
โอ้โหแข้งขาเริ่มอ่อนแล้วครับอาวาคาซิมบ้าครับ เดินไล่เตะไล่ต่อยแต่ก็ยังทำอันตรายฉมวกทองไม่ได้ ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจครับต่อยเข้ามาลำตัวฉมวกทองหมุนออกมาได้ แหมวันนี้ใช้พื้นที่เวทีครบ เครื่องจริงๆคุ้มค่าจริงๆครับฉมวกทองหมดยกครับ กลับมาชมกันต่อนะครับคู่เอกสามยกวันนี้ครับ แล้วก็เป็นคู่ถ่ายทอดสดคู่สุดท้ายนะครับ แหม่แฟนๆบอกชื่นชอบจริงๆคุณเอกมวยมาสัญจรนี่ก็ถือว่านำความมันนำความสนุกมาฝากแฟนๆนะครับเอาไปดูไฮไลท์กันอีกครั้งหนึ่งครับยกที่แล้ว
ครับ
หมุนมาแล้วครับแต่ว่าไม่โดนโอ้แล้วก็ปักศอกครับฉมวกทองก็ปักคืน โอ้โหขึ้นก้านคอแต่ว่ามันยังไม่เต็มครับ อาวาแกก็สู้สุดฤทธิ์เลยครับ ทั้งหมัดตรงหมัดหมุน เข้าไม่ถึงตัวจริงๆครับวันนี้อาวาด ทุบเอาเลยครับแม่ทุบดื้อๆ มาถึงยกสุดท้ายแล้วครับ ก็ยังคงยิ้มเหมือนเดิมครับฉมวกทองพรัญชัยครับก็ดีใจครับเพราะว่าวันนี้แฟนๆชาวนครศรีธรรมราชนี่ให้การต้อนรับเลยครับวันนี้ต่อยมวยด้วยความสนุกสุขใจเลยครับต่อยมวยที่บ้านเกิดตัวเอง
เป็นนักชกอารมณ์ดีอีกคนนะครับฉมวกทองครับวันนี้กลับมาสู้อีกครั้งเพื่อลูกแต่ว่านี่พายุหมัดพายุหมัดจากอูกันดาครับจากคาซิมบ้ามาแล้วครับโอ้รัดไว้ก่อนครับรัดไว้ก่อนกอดไว้ก่อนครับแต่คาซิมบ้าแกก็ดูครับ อ่า สะบัดเต็มที่เหมือนกันครับ อ่าเดินเข้าไปครับคาซิมบ้า หมัดขวาครับ เดินเข้าไปนี่หมายว่าจะต่อยหมัดจะรัวครับเจอรวบไว้เจอกอดไว้ <laughs> มีเสียหลักเสียจังหวะไปครับเสียบไว้ก่อนครับเสียบไว้อีกทีหนึ่งครับ
โอ้โห
สีข้างครับสีข้างครับ
แหม เด้งเป็นลูกชิ้นเลยครับเจอเข่าของฉมวกทอง ตีเข้าไป มองหน้าเลยครับ แม่ทำไม
มองหน้าหรือมองค้อนครับ
เออทำไมพี่ตีหนักจริงๆมาแล้วครับอัปเปอร์คัตลำตัวหมุนออกมาได้ครับฉมวกทอง
พอโดนเข่าแกก็ชำเลืองแบบเคืองๆครับแล้วก็เดินสอยหมัดต่อครับคาซิมบ้า ยังไงยังไงจิ้มลำตัวอ่าเนี่ยครับ เจอฉมวกทองก็ลัดไว้ก่อนลัดไว้ก่อนเสียบไว้ก่อน
ฉมวกทองก็รอดูนะครับจะมาท่าไหนจะมาไม้ไหนครับ จะได้ปักหลักรอโอ้โหถีบดีครับแล้วก็วงในเกาะมาโดนฉมวกทองชิงเสียบก่อนครับ แค่วงในนี่ทำอะไรฉมวกทองไม่ได้จริงๆครับอาวาคาซิมบ้าเจตนาดีนะครับแต่ว่าตีไม่ทันครับ โอ้ยมีศอกมาแล้วโอ้ยฟันมาแล้ว แหมต้องรัดต้องกอดดีๆนะครับไม่งั้นมาแตกยกสุดท้ายนี่โห แหมไต่ซ้ายไปครับหมุนเตะครับแหมแต่ว่าตัวเองเสียหลักล้มลงไปแหมแฟนๆชาวนครศรีธรรมราชชอบใจครับ
ถ้าชอบใจอย่างนั้นขออีกครับ
ขออีกครับขออีก
<laughs> มีอีกหรือเปล่าครับ
โอ้โหวงใน
ก็พยายามจะล้วงลำตัวเข้ามาครับแต่ว่าเจอเข่าของฉมวกทองครับ
เหมือน เหมือนจะตีไม่เจ็บนะครับแต่แต่ว่าเตะโอ้โหกระโดดเตะครับกระโดดเตะสองชั้นอ่ะรีบโชว์ของครับอีกยี่สิบห้าวินาทีครับอาวาคาซิมบ้า
จังหวะสวนคืนไป
รอครับชุมพทองก็ดูครับว่าอาวาจะมายังไง ไม่เข้าแล้วครับ หมุนเตะอีกทีนึงโอ้โหแต่ว่าโดนจับพลิกล้มลงไปครับโอ้โห เฮลั่นเฮตึมเฮตึมครับ
จับได้แกเทซะเลยครับฉมวกทองหรือว่าพี่บอยครับ หมัดมาอีกแล้วหมัดมาอีกแล้ว นี่ครับล็อกได้เสียไปเจอแข้งขวาสับสับลูก้นี้ครับ
โอ ยเสียหลักครับแม่ ไม่ได้โดนอะไรครับยังคงคึกคักสู้ซ่าครับอาวาคาซิมบ้า รัดอีกทีนึงครับรัดใต้ปีกทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาและหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้เหมือนจะคึกขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับ ช่วงท้ายยกสามของคาซิมบ้าครับเนี่ยชกกันเสร็จก็ รักกันเหมือนเดิมครับเพื่อนร่วมอาชีพ
โอ้ก็ใช้แรงเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งอาวาและก็ฉมวกทองพรัญชัยครับไปดูภาพช้ากันครับ
จังหวะลุยต่อยหมัดของคาซิมบ้าครับ ฉมวกทองเก๋าระดับนี้ไม่ตกใจอยู่แล้วครับ สวนด้วยแข้งสวนด้วยเข่าครับนี่ครับกระทุ้งลูกนี้แม่กระทุ้งเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ จังหวะโยนเข่ากระทุ้งเข่าครับแบบไม่ต้องแต่งตัวครับ เสียบขวาเข้าไปครับ อย่างที่พี่บอมมาเรียนไปนะครับว่าแหม ใช้แรงเยอะทั้งคู่ครับ อ้าวนี่ครับแม่ แบ็คคิกกับหลังมาครับจับได้โดนเทซะเลยครับ ศอกของฉมวกทองครับเล่นเอาเสียหลักไปเหมือนกันครับเชิญพี่เอ็มบนเวทีครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว โอ้โห ขอบคุณแทนนักมวยทุกคนนะครับสำหรับแฟนหมัดมวยชาวนครและก็จังหวัดใกล้เคียง ที่อยู่ด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีครับ คู่เอกมวย สาม ยกของเราผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อยครับ The winner by unanimous decision goes to Red Corner ฉมวกทองพรัญชัย เอาชนะนักชกจากอูกันดาครับ อาวาดคาซิมบ้าไปแบบเอกฉันท์นั่นเองนะครับ